สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการสายวาร์ปนะครับ กับ Domemie Siphraya เจ้าเก่าเจ้าประจำตอนนี้ก็ตอนที่ 24 แต่ตอนนี้จะเป็นตอนใน TikTok กับช่วงโดมี่สีรีวิวในตอน เทอร์โบ จะเทอร์โบก็คือตอนที่เขาเรียนจบในมทนั่นแหละมตท่าประจันตรง ไอในคณะของคณะ สถาบันเทคโนโลยีสิรินธรไอสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรนะจ๊ะ ค่าเทอมเท่าไหร่รู้ไหมค่าเทอม 250,000ต่อปี1 ปี 1 ล้าน จ้า ซึ่ง เรามีโฆษณา ผู้สนับสนุนใจดีของเราทั้งหมด2ท่านนะครับ ก็คือ โรงพยาบาล จารุพงษ์พัฒน์ บริการไม่ถึงที่แถมค่ายาคิดดุจฉ้อโกง ส่วนโฆษณาที่สองก็คือยาดมตาบูมไป ดมได้ดมดี ดมอีกที ก็คิดจะไปหาผัวจ้า ขอบคุณจ้า
ในส่วนแรกของเรานะครับ เราก็ได้เดินทางมาจากประตูพระอาทิตย์ก็คือเรานั่งสาย 15 มานะครับ จาก สยามมาแถวนี้มาแถวท่าประจันเอ้ยมาแถวมทก็คือเราก็นั่งรถสาย 15 มาลงตรงโรงละครแห่งชาตินะครับ แล้วก็เดินตรงมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้า ถนนพระอาทิตย์ ซึ่งจริงๆวันนั้นวันศุกร์ก็จริงๆเขามีปิดถนนไม่ให้รถเมล์สัญจรผ่านตรงหน้า โรงละครแห่งชาติยกเว้นรถที่มันจะเข้ามาทางจากทางเนี่ยโคกรุงคอกวัวหรือรถที่สุดสายสนามหลวงบางสาย ก็จะสามารถเข้ามาทางตรงมท พอได้แต่บางสายก็เข้ามาไม่ได้นะครับ ระหว่างทางก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงประตูเนี่ย ก็จะมี security ด้วยไอ้ระหว่างทางที่เราจะเจอก็มี security แล้วก็จะมีท่ารถตู้ จากมทรังสิตสู่มทท่าประจันก็จะมี แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีบัณฑิตเยอะแยะ มีทั้งแก๊ปมีทั้งไลน์แมน มีทั้งสาวๆหนุ่มๆในตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปตรงที่ตรวจแล้วนะครับ
นี่ ตอนนี้ก็ทางออก
ขออนุญาตเปิดแมสแล้วมองกล้องครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้ผ่านประตูการตรวจรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ เราก็ได้เดินเข้ามาทางประตูธรรมศาสตร์นะครับ ทางประตูท่าพระอาทิตย์ แล้วก็ได้เจอคำขวัญที่ว่า เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน แล้วเราก็จะเจอพวกรปภอีก มีไรเดอร์อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินตามไรเดอร์ไป ทั้งที่จริงเราไม่ได้ต้องตามเขาเนาะ เราก็แค่จะเดินไปหาพี่เทอร์โบตรงห้องกิจกรรมตรงวารสารศาสตร์ที่เราเคยเดินไปหาพี่เทอร์โบตอนนู้นตอนเพื่อพฤหัสที่แล้ว เราอัดไปเป็นคลิปเอาลง YouTube เนาะเพราะเนื่องจากว่ามันช่วงชุลหุก แต่ตอนนี้ช่วงวางแผนได้เราก็เลยเอามาลง สักนี้สักหน่อย แต่ในระหว่างทางก็ แล้วก็ระหว่างทางตอนที่จะไปหาพี่เทอร์โบเราก็เจออุปสรรคใหญ่ว่าตอนแรกก็งงว่านักข่าวมาทำอะไรตรงกับเกือบไอ้ตรง ต้นตรงประมาณตรงคณะเศรษฐศาสตร์ผมก็คิดว่าเอ๊ะมาทำอะไรวะอ๋อมหาวินเมธาวินนั่นเองนะฮะ วินเมธาวิน ที่เรียนจบคณะเศรษฐศาสตร์แต่ว่าเราไม่ได้ติ่งเขาเนาะคืออย่ามาบังคับกันฉันจะต้องไปติ่งทุกคนไม่ได้ขนาดแม่ฉันยังไม่เคยติ่งใครสักคนในรุ่น เด็กรุ่นใหม่เลยเพราะแม่ฉันแค่นั่งทำงานอย่างเดียวก็พอแล้วจบ นะจ๊ะทุกคน แล้วก็จะมีสาวๆสวยๆเยอะแยะไปหมด
นี่จบแล้ว จะได้ใส่ชุดคุยแล้ว ใส่ปีหน้า เดี๋ยวก็จะกลับแล้วเพราะว่าจะได้ไปเตรียมเรียนไปทำงานต่อ เดี๋ยวปีหน้าเมษาปีหน้าถ้าไม่ช้าเมษาปีหน้าเจอกันไปแล้ว